สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับค่ำคืนนี้จะมารีวิวขายโปรเจคเตอร์ยี่ห้อ BenQ MX660 นะครับ สำหรับสเปคเจ้า BenQ Projector MX660 ตัวนี้นะครับความสว่าง 3,200 ลูเมนนะครับ Contrast Ratio 5,000 ต่อ 1 นะครับความละเอียด 1024x768 หรือว่า XGA นะครับ ในส่วนของช่องต่อทางด้านหลังนะครับก็จะมีช่องต่อ VGA 2 ช่องแล้วก็ HDMI 1 ช่องนะครับ Monitor Out 1 ช่องแล้วก็มี AV นะครับเหลืองแดงขาวสำหรับสัญญาณเสียงและสัญญาณภาพจากเครื่องเล่น DVD เข้านะครับมี Audio In Audio Out นะครับ ตัวนี้เป็น DLP Projector รองรับระบบภาพ 3D หรือว่า 3 มิตินะครับสภาพเครื่องนี้ใหม่ทีเดียวนะครับคุณผู้ชมครับดูสภาพเครื่องครับคุณผู้ชมครับ ดูครับเดินมาให้ดูรอบๆกันเลยนะครับดู สภาพเครื่องนี้ใหม่กิ๊บเลยครับดูครับโอ้โหสภาพเครื่องนี้ ถือว่าสุดยอดจริงๆครับดูครับ สภาพเครื่องสวยใสไร้ร่องรอยและที่สำคัญนะครับมีกระเป๋ามาให้เป็นกระเป๋าของ BenQ เลยครับนี่ครับใหม่เอี่ยมเลยครับคุณผู้ชมครับ เป็นกระเป๋าของ BenQ มาให้เลยนะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะครับในกระเป๋านะครับ อุปกรณ์ครบเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่ครับ มีอุปกรณ์มีสายไฟมีสาย HDMI คู่มือยังอยู่เลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โหถือว่าใหม่มากครับนี่ครับ คู่มือยังอยู่เลยนะครับอยู่ในกระเป๋านะครับคุณผู้ชมครับ มีรีโมทนะครับอะไรครบเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห สุดยอดครับนี่ครับเอามาวางไว้เลยครับนี่คือ BenQ Projector นะครับตัวนี้ 3,200 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับความสว่างนะครับ 3,200 ลูเมนนะครับตัวนี้ ถือว่าสว่างเยอะทีเดียวนะครับสำหรับ BenQ ตัวนี้ที่สำคัญรองรับระบบภาพ 3D หรือว่า 3 มิตินะครับเอาละครับคุณผู้ชมครับพร้อมแล้วก็เปิดเครื่องเลยนะครับ เนื่องจากว่ามันดึกแล้วผมเลยไม่ได้ต่อ mix นะครับผมจะฟังเสียงเบาๆจากตัวโปรเจคเตอร์นะครับโปรเจคเตอร์ตัวนี้มีลำโพงในตัวนะครับผมเชื่อมต่อด้วยช่อง HDMI นะครับกับเครื่องอ่านไฟล์ภาพยนตร์ดูนนะครับอยู่ข้างล่างนี้ครับต่อมาตรงนี้มาแล้วครับเปิดมาแล้วครับนวลนะครับ ต่อด้วยช่องต่อ HDMI ครับสภาพใหม่มากครับตัวนี้ดูครับรีโมทยังไม่ได้แกะซองออกเลยครับดูกระเป๋าครับอุปกรณ์ในนี้ครบเลยครับมีสาย VGA ให้นะครับ มีคู่มืออยู่เลยครับคุณผู้ชมโอ้โห ถือว่า มาครบเลยครับอุปกรณ์ครับคุณผู้ชมครับดูกระเป๋าครับ BenQ ครับ สุดยอดครับคุณผู้ชมครับผมเปิดไฟไว้เลยครับเปิดไฟ ให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันเลยมาแล้วครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะทดสอบนะครับ ผมจะทดสอบให้ทุกท่านนะครับได้ดูได้ชมภาพนะครับ มาแล้วครับโน่นแหละครับจอ มาแล้วครับเดี๋ยวรูแป๊บหนึ่งนะครับกำลังค้นหาสัญญาณนะครับนี่ครับมาแล้ว สัญญาณมาแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนี่ครับดูภาพครับ โอ้โห 3,200 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ สุดยอดจริงๆครับดูภาพครับ ถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห BenQ MX660 นะครับ 3,200 ลูเมนครับดูลำแสงครับ สวยงามนะครับสภาพเครื่องสวยใสไร้ที่ติเลยครับดูครับ โอ้โหสภาพเครื่องครับ สวยงามมากครับคุณผู้ชมครับสภาพเครื่องนะครับ ยังคงสวยงามนะครับสภาพเครื่องนะครับสวยมากแล้วก็มี รีโมทแท้ของมันเลยนะครับแล้วก็มีกระเป๋าแท้ของมันเลยครับคุณผู้ชมนี่ครับกระเป๋าแท้ของมันเลยนะครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับดูภาพครับ 3,200 ลูเมนครับ BenQ ตัวนี้ ชั่วโมงก็ใช้ไม่เยอะนะครับตัวนี้ใช้ได้ถึง 6,500 ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงตัวนี้ก็ใช้ไปไม่เยอะนะครับใช้ไปแค่ประมาณสัก600นะครับคุณผู้ชมครับใช้ไม่เยอะนะครับยังเหลือเยอะเลยครับ คุณผู้ชม สุดยอดจริงๆครับตัวนี้โอ้โหคุณผู้ชมเอ้ย สวยงามครับ
Both eradicate.
สุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับสวยงามจริงๆตัวนี้ สภาพเครื่องมาสวยพร้อมกระเป๋าของแท้รีโมทของแท้มาดูภาพครับ สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับตัวนี้สำหรับ BenQ ตัวนี้ 3,200 ลูเมนครับ สุดยอดมากครับคุณผู้ชมครับ 3,200 ลูเมนครับ BenQ MX660 ครับตัวนี้ความสว่าง 3,200 ลูเมนครับคุณผู้ชมครับ ดูภาพครับ ผมไม่ได้ขยายให้เต็มจอนะครับดูภาพครับ โอ้โหสุดยอดจริงๆครับคุณผู้ชมครับ สำหรับตัวนี้นะครับ Sisaket Channel นะครับเสนอขายในราคา 6,500 บาทนะครับถ้าคุณผู้ชมท่านใดสนใจก็โทรหาผมได้เลยนะครับที่ 0815851998 ครับเดชชาติพวงเกตจาก Sisaket Channel ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ